โครงการบำนาญประชาชน ปลูกต้นไม้เป็นเงินออม สำนักงานเกษตรอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ดำเนินการประชาสัมพันธ์การรับสมัครเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการบำนาญประชาชนผ่านเวทีการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เวทีการประชุมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และประชาสัมพันธ์ผ่านเพจสำนักงานเกษตรอำเภอชุมพวง โดยมีผู้สนใจสมัครจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย แยกเป็น ตำบลชุมพวง ห้าสิบ ราย ตำบลโนนรัง หนึ่งร้อยสามสิบ ราย ตำบลโนนตูม เก้าสิบสี่ ราย ตำบลสาหร่าย สี่สิบห้า ราย ตำบลตลาดไทร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย ตำบลโนยอ ห้าสิบแปด ราย ตำบลหนองหลัก เจ็ดสิบสอง ราย ตำบลประสุข หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย และตำบลท่าลาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอรทัยสมัชชัยเกษตรอำเภอชุมพวง และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอชุมพวง รับมอบและขนกล้าไม้จำนวน สี่หมื่นห้าพัน ต้น ได้รับความอนุเคราะห์รถขนกล้าไม้จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา จากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเกษตรกรจังหวัดระยอง และมีจิตอาสาของตำบลโนรังขนกล้าไม้ลงเพื่อการส่งมอบต่อไป พันธุ์กล้าไม้ที่ได้รับมีดังนี้ พยุง สองหมื่นห้าพัน ต้น ประดู่ป่า หนึ่งหมื่น ต้น และมะค่าโมง หนึ่งหมื่น ต้น วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอชุมพวงดำเนินการ kick off โครงการบำนาญประชาชน ปลูกต้นไม้เป็นเงินออม โดยมีนายนิมิต ปัทมเจริญนายอำเภอชุมพวง และหัวหน้าส่วนราชการอำเภอชุมพวงร่วมกันปลูกต้นไม้และมอบต้นไม้ให้กับผู้นำชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหนองหลัก วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนิมิต ปัทมเจริญนายอำเภอชุมพวง และนางสาวอรทัยสมัชชัยเกษตรอำเภอชุมพวงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอชุมพวง ดำเนินการส่งมอบต้นไม้ให้ผู้นำชุมชนทั้ง เก้า ตำบลและเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อนำไปปลูกเป็นบำนาญในยามชราและเป็นทางเลือกให้กับประชาชนเกษตรกรชาวไร่ ชาวนาและผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่มีบำเหน็จบำนาญในยามชราหากเริ่มปลูกไม้มีค่าตั้งแต่อายุยังน้อยต้นไม้ที่ปลูกก็เติบโตมีราคาในอนาคต ตลอดจนการปลูกต้นไม้ยังเป็นการอนุรักษ์คุ้มครองฟื้นฟูส่งเสริมพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืน